ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกับสาวอุ๋ยอีกแล้วค่ะ ค่ะ สาวอุ๋ยพามาเบิ่งตั๊กแตนค่ะ มาเบิ่งตั๊กแตนของเราเนาะค่ะ ว่ามันเป็นจั่งใดค่ะ มันอยู่จั่งใดกัน เก่งแรงค่ะ พี่น้องคอกนี่ ค่ะ อุ้ยแต่สะอ่อนค่ะ โอ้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  อุ้ย ผู้ดำพี่น้องมึงดู พร้อมที่สิออกอย่างเดียวพี่น้อง คุณค่ะ ดูล่ะค่ะพี่น้อง หลายคักค่ะ สำหรับท่านใดที่จองโตไว้เนาะค่ะเนาะ อีกจักมื้อค่ะ อีกจักมื้อสองมื้อนี่ล่ะ สาวอุ๋ยก็สิเอาออกแล้วเนาะค่ะเนาะ ถ้าเราเอาไว้โดนหลายไข่มันสิ มันจะไข่ออกเบิดค่ะ ก็บ่อันนี้มันสิบ่เต็มท้องปานใดเนาะค่ะเนาะ นะคะ สาวอุ๋ยถ่ายใกล้บ่ได้ค่ะพี่น้องมันออกแล้วนี่ ค่ะเนี่ยค่ะ แต่สะอ่อนเด้ค่ะ อัดสองอัดสามก็มีพี่น้อง เสียเปรียบเด้เนาะค่ะพี่น้องมึงเนี่ย ตัวแม่เกียร์อย่างเดียวพี่น้อง เดี๋ยวสาวอุ๋ยจะให้เบิ่งใกล้ๆ ค่ะ น้องกำลังกินหญ้าค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ พี่น้องได้ยินเสียงบ่ค่ะ ที่มันเสียงฮ้องนะคะ เวลาเพิ่นจับคู่เพิ่นจะฮ้องนะคะ เสียงจั่งซี้ล่ะค่ะ อันนี้ดินค่ะ ดินที่เราใส่ไปให้น้องวางไข่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ เราเก็บไข่ไปเทื่อหนึ่งแล้วค่ะ บัดนี้เราก็สิมาเก็บเทื่อสองแล้วก็พอค่ะพี่น้อง เก็บสองเทื่อเนาะค่ะเนาะ แล้วเราก็สิโละโตมันออกค่ะ โตมันออกให้พี่น้องไปขาย ไป ไปขายไปกินเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับท่านใดที่สั่งจองไว้แล้ว เดี๋ยวสาวอุ๋ยก็สิส่งให้เนาะค่ะเนาะ เอ๊ะ มันเก่งอีหลีพี่น้อง พู้นน่ะ มันบินมาซกหูซกตาเราพู้นเดะค่ะ ค่ะ สำหรับที่ท่านใดที่สนใจอยากเลี้ยงเนาะ ก็สอบถามสาวอุ๋ยได้ค่ะ สาวอุ๋ยจะให้คำแนะนำเนาะค่ะเนาะ พร้อมให้คำแนะนำพี่น้องค่ะ เลี้ยงบ่ยากค่ะพี่น้องกินแต่หญ้าค่ะ หัวอาหอกอาหารก็บ่ได้กินค่ะ น้ำเราก็พรมใส่หญ้าจักหน่อยค่ะ เดือนกว่าๆก็ได้ทอดแล้วค่ะพี่น้อง เออเออเออ เออเออเออ มึงดูพี่น้องมาเฮ็ดสาวอุ๋ย โพดอีหลีเด้ค่ะ มันเก่งอีหลีเด้พี่น้อง เวลาเราจับโตมันค่ะ มันหุ่มพึบๆใส่เราโลดเดะ เออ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  ค่ะ เบิ่งแหน่ค่ะ ออกไข่ค่ะตัวนั้น มันดูตัวเมียไข่มันก็บ่ยอมปล่อยเลยค่ะ ง้อยเขาตุดปูดตุดปูดค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ